I want you, I need you. You got me right where you want me, baby. Ooh. Ooh, yeah. And who knew what you do could stop me cold in my tracks, yeah. Ooh. Why don't you get up off of these high hypotheses? I'm not Socrates, I'm not trying to be cool. Ooh, yeah.
สวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะครับคุณผู้ชมครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองเหลือกินเหลือใช้กันทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเปิดศักราชใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ กับเจ้ารถคลาสสิกคันนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสรถเต่ามาแรงมาก
มากมาก
ราคาเนี่ยเก็บไว้มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่ซื้อไปกับผมไม่เชื่อลองไปตั้งราคาแล้วบวกกำไรดูว่าคุณขาดทุนหรือเปล่า
อ่า ครับผม
วันนี้เจอกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้าเต่าตาตั้ง
ครับ ครับผม
นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นปี 1968 นั่นก็คือตัวประหยัด
ใช่ฮะ ครับผม
ถูกไหมครับพี่เบนซ์
ใช่จริงๆมันเป็นรุ่นประหยัดฮะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเจ้าของเก่าได้เปลี่ยนกันชนหน้ากับหลังมาให้มันเป็นรุ่นใหม่แค่นั้นเอง
อ๋อ ถ้าเกิดว่ารุ่นประหยัดจริง ๆ กันชนเขาจะเป็นไง
เขาจะเป็นกันชนกาบธรรมดาฮะ
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่กันชนเหลี่ยม
อันนี้ต้องถามพี่เบนซ์นะเรื่องรถเต่าเนี่ยพี่เบนซ์เขาจะสันทัดเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
ใครรออยู่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลย
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับต่อมาผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้ารถเต่าปี
ครับ
1968 คันงามคันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
ขออนุญาตครับเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับผม
ครับผมข้างหน้านะครับผมมือเปิดตรงกระโปรงหน้านี้นะเห็นไหมชิ้นโครเมียมนี้ถือว่าสภาพสวยงามนะครับชิ้นตรงกลางนี่เงาวับสวยงามเลยสีมีรอยบ้างตามการใช้งานนะแต่บอกเลยว่าสำหรับรถเต่าเนี่ยไม่น่าเกลียดเลย
ครับ ครับ ใช่ ครับผม
สภาพนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมกันชนหน้านี่เป็นสแตนเลสนะสวยๆนะ
ครับ งั้นขอนิดนึงตรงกันชน อย่างที่เราบอกไปนะฮะจริงๆแล้วกันชนเขาต้องเป็นกาบนะ
ครับผม
แต่ว่าคือต้องบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะฮะรถเต่านะฮะคือเขาออกมาออกรุ่นใหม่ๆมา
ครับ
นะฮะคนแต่ก่อนคนแก่หรือว่าคนที่ครอบครองแต่ก่อนก็อยากจะได้ให้มันเป็นรุ่นใหม่นะฮะคุณผู้ชมใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนกันชนเนี่ยเป็นกันชนปี
ครับ รุ่นใหม่ขึ้น
68 เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่รุ่นประหยัด
ครับ ครับ
กันชนรุ่นประหยัดจะเป็นกันชนกลับเพราะฉะนั้นทำกลับคืนไม่ยาก
ไม่ยากครับผม
นะฮะแล้วแต่ว่าใส่ตัวนี้ก็สวยดีนะ
ใช่ครับ
ไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็ส่วนทะเบียนคันนี้นะครับนี่เป็นพสำเภาททง2550ก็คือเป็นหมวดเก่านะ
ครับ
ทะเบียนเป็นทะเบียนแบบเขาเรียกเป็นทะเบียนแบบเลขพศอย่างเงี้ยถือว่าสวยเลย
ใช่
มีมูลค่าแน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
นะครับ
สีตัวถังอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมแล้วนะฮะคุณผู้ชมว่าทั้งคันนะไม่ได้น่าเกลียดนะคุณผู้ชมก็จะมีรอยสีร้าวๆบ้างเล็กน้อยไม่ได้ผุนะผมย้ำนะไม่ได้ผุเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ ครับผมก็โครเมียมตรงข้อไฟนี้นะก็สภาพสวยงามอยู่นะครับผม
ครับ
เส้นตรงนี้นี่ถือว่าสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่กระจกข้างโครเมียมนี่นะสภาพสวยงามนะครับผมเงาๆเลยทีเดียว
คือผมอยากจะบอกว่าจริงๆคิ้วตัวถังที่คุณเห็นเนี่ยคือของแท้ติดมาจากโรงงานนะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
ล้อกระทะเดิม
ส่วนล้อเป็นล้อกระทะเดิมเนี่ยของ Volkswagen เลยนะครับผมดอกยางนี่ลึกๆใช้งานได้อีกนานเลยครับ
ใช่ครับผมมาถึงด้านข้างตัวถังอยากจะให้ดูก่อนบันไดคุณเห็นไหมผมบอกเลยนะว่าบันไดเนี่ยนะ
ครับ
ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แต่นี่คือติดรถมาจากโรงงานที่เยอรมัน ผมบอกเลยคือเราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอันไหนเยอรมันหรือว่า
สุดๆครับ
reproduct
ลืมบอกไปว่ารถคันนี้แค่3มือ
ครับผม
ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ก็คือต้องบอกว่ารถคันนี้แค่3มือและอยากจะบอกว่าผู้ครอบครองล่าสุดเนี่ยครอบครองมาตั้งแต่ปี 2526 39 ปีที่อยู่กับผู้ครอบครองคนปัจจุบัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
บอกคุณผู้ชมนะรถเต่า3มือนี่คือหายากนะ
น้อยมาก
ใช่
แล้วคันนี้ออกที่ไหนนะพี่เว้น
รับประวัติดีคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีให้ดูข้างในนะฮะก็คือออกมาจากศูนย์ของโฟล์คเขาเดี๋ยวผมให้ดูใบแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม
ครับ Volkswagen ใช่ครับผมอ่ะดูต่อตัวถังนะนี่นะตรงนี้ก็ถือสภาพสวยงามนะครับนี่มือโครเมียมนี่ก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
คิ้วด้านข้างนี่ที่พี่เบนบอกนี่นะสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
กระจกตรงนี้นี่คิ้วโครเมียมสวยงามเลย
ใช่ฮะคือต้องบอกเลยว่าดูรวมๆนะฮะทุกอย่างดีสวย perfect และเดิมมาก
ใช่ครับผมเดี๋ยวหลังก็นี้นะครับ Volkswagen เช่นกันนี่ดอกยางลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่นะครับโคมไฟหน้าด้านซ้ายนะนี่โครเมียมนี่เงาวับเลยนะครับผมเลนไฟใสๆนะไม่มีแตกนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่ไฟเลี้ยวด้านข้างตรงโครเมียมนี่ก็สภาพสวยงามอยู่นะครับ
ครับ
ตรงนี้มีรอยบ้างตามการอายุการใช้งานของเขาแต่ว่าบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะมีคุณค่ากับตัวรถเขามาก
ครับ จะเปลี่ยนก็ไม่กี่บาทเองถูกมากนะฮะ
ใช่ครับผม ส่วนล้อหน้าฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นล้อ Volkswagen เช่นกันนะครับผมดอกยางก็ลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับ
ครับผมมาถึงด้านตัวถังก็อย่างที่ให้ดูนะคุณดูนะ เป็นไง
โอ้โหป๋องๆเลย
บางไหม คือบางทั้งคันนะบางมากๆนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่าง
ครับ ครับผมส่วนด้านภาษีคันนี้นะครับก็จะเป็น 25 มิถุนายน 2565 ครับผม
ครับผมไม่ขาดใช่ฮะขับได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ก็ได้อีกหลายเดือนเลย ครับผมนี่กระจกโครเมียมเงาสวยงามคิ้วสีโครเมียมตรงนี้สวยงามมือเปิดสภาพสวยงาม
ครับ ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเขาเรียกว่ากันหินนะคุณผู้ชมนะมีทั้งหน้าและหลังนะฮะเป็นของแต่งของโฟล์คเขานะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ยังมีให้
ใช่แล้วส่วนของล้อหลังนะครับก็เป็นล้อ Volkswagen เช่นกันนี่ดอกยางก็ลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับผม
ครับผม มาถึงด้านบ้านท้ายเจ้าเต่าน้อยคันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอเริ่มไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะไม่มีแตกนะครับผมแต่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรมี
ครับผม ครับ
ตามการอายุการใช้งานของเขาบ้างนะอยู่ข้ามกาลเวลามาได้ขนาดนี้ถือว่าเจ้าของดูแลดีมากเลยนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็นี่โลโก้โฟล์คสวาเกนตรงนี้นะครับสวยงามนะทะเบียนสวยๆนะครับสีตรงนี้สวยงามนะครับ
ครับผม ครับผมไฟท้ายฝั่งนี้นะฮะเช่นกันนะแต่ผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้คู่
ครับ
1,000 กว่าบาทแต่คนที่ไม่เปลี่ยนคืออะไรวะมันเป็นเฮลล่าเดิมติดมาจากโรงงานมาจากเยอรมันซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นของแท้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
คือโคตรทนอ่ะกี่ปีมาถึงทุกวันนี้
ใช่ โอ้โห40 กว่าปี
ต้องยอมรับว่าของใหม่ๆที่ทำออกมาไม่ได้ทนเท่านี้นะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่นะครับกันชนหลังนี่นะเงาตรงนี้ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมอ่ะดูข้างใน
ครับผม
อ่ะนี่
ขุมพลังเครื่องยนต์กันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะคันนี้จริงๆแล้ว เขาเรียกว่ารุ่น 1,200 ประหยัดจริงๆเครื่องเดิมของเขาจะต้องมา 1,200 แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยได้เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นรหัสอะไรคุณรู้ไหมถ้าผมบอกไปบางคนคนที่ไม่เล่นก็อาจจะไม่รู้รหัส
ใช่ครับ ครับ
AS นะฮะซึ่งรหัส AS เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะมาพร้อมพอร์ตคู่นะครับผมพอร์ตคู่ตัวนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับ
ไดชาร์จใหญ่
ครับ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเครื่องยนต์ AS นะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วผมสั่งนะสั่งจากที่อู่นะส่งมาให้เพื่อนนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะ
ครับ
AS 100,000 บาท
โอ้โห
ตอนนี้นะเฉพาะเครื่องอย่างเดียว 100,000 บาทซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมคุ้มแน่นอนและใช้เดินทางได้จริงนะฮะเป็น
ใช่
AS 1,600 นี่เต็มๆใช่ฮะ
โหแค่ได้เครื่องได้ประวัติไปก็คุ้มแล้ว มาอีกหนึ่งความเดิมของคันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้านะ Volkswagen โรงงานนะครับ มาตรงกระจกหูช้างนะครับผมนี่ Volkswagen นะครับบานหน้าฝั่งซ้าย นี่โฟล์กนะครับ บานหลังบานใหญ่ฝั่งซ้ายก็โฟล์กนะครับ มาต่อกระจกหลังนี่อยู่นี่ ก็ Volkswagen เช่นกันครับผม หลังขวาบานใหญ่ นี่กระจก Volkswagen บานคนขับ แล้วก็บานฝั่งหูช้างครับผมนี่กระจก Volkswagen ทุกบานครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะ
ครับ แหมเราก็ชินกันแต่ห้องเครื่องนะ
<laughs> ฝากระโปรงหน้าคือต้องบอกว่าจริงๆของเขาอ่ะเขาเอาไว้ใส่ของเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเดิมๆเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะบรรทุกของได้อันนี้ก็มีล้อเดิมให้นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับผมนี่
ล้อเดิมอ่ะอุ้มยกออกก่อนเลยถ้างั้นให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคุณผู้ชมแผงแอร์อยู่ด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมล้อเดิมมีให้คุณเห็นไหมม่าแรงตัวนี้หายากนะ
ครับผม ได้ครับ นี่นะนี่นะ
ม่าแรงของเดิมของโฟกนะ
ครับ
ซึ่งหลายๆคันก็จะไม่อยู่แล้วนะฮะจุดยึดทุกอย่างของเขาก็ยังอยู่ครบนะฮะมีเพจด้วยน้องอุ้มให้ดูเพจหน่อย
ใช่ ให้ดู เพจอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่
ครับผม
เนี่ยเพจคู่ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วข้างใต้ของเขาเนี่ยขออนุญาตนะผมเปิดจะเป็นถังน้ำมันนะฮะคุณผู้ชมคือแค่เอาแผ่นนี้ออกนะ
ครับ
แม่งใหม่เอี่ยมเลยผมบอกเลยนะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วเราวางไว้เพื่อกันของนะฮะ
ใช่ ใช่ทำให้ถังน้ำมันไม่เป็นรอยด้วย
โดนตัวถัง ใช่ครับผมทุกอย่างนะฮะอยู่ครบนะฮะเดิมสมบูรณ์นะฮะทุกอย่าง
ครับ
มาถึงด้านภายในเจ้ารถเต่าคันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะฮะ
ครับผมแผงประตูนะตรงนี้นะครับที่เป็นหนังตรงนี้นะถือว่าสภาพสวยงามเลยนะแบบมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผมแต่ว่าถือว่ามันไม่น่าเกลียดสำหรับรถ54
ครับผม
ปีนะ
ครับ
พร้อมถือว่าสวยมากๆนะครับนี่ตรงนี้ก็ไม่มีหักนะครับผมแน่นๆนะสมบูรณ์นะครับมากระจกนะครับผม นี่เป็นมือหมุนนะอย่างเงี้ยลงนิ่มๆลื่นๆเลยนะครับผม
ครับ
ขึ้นก็นิ่มๆเช่นกัน นี่แล้วก็ของโฟล์คมันต้องมีนี่กระจกหูช้างปุ๊บนี่ใช้งานได้ปกตินะครับรับลมเย็นๆสบายกันไปเลย
ครับผม ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมนะภายในนะต้องบอกก่อนเลยนะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะคือหนึ่งผมต้องบอกว่าเบาะหน้าไม่ใช่เบาะเดิมนะฮะคือสมัยก่อนต้องยอมรับจริงๆนะอย่างผมเองก็ยกเบาะเดิมทิ้ง
ครับผม ครับ
แล้วก็ใส่พวกเบาะ BM 2 ประตูนะเพราะว่าเวลาขับทางไกลอ่ะคือมันสบายกว่า
ใช่
แล้วไม่เมื่อยคือต้องยอมรับว่าเบาะเดิมของเธอเนี่ยคือสวยแต่มันจะเมื่อยนะถ้าเราขับไกลๆนะ
ครับ ไม่หน่อย ใช่ครับผม
มันเมื่อยจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเบาะคู่หน้านี้เขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผมอ่ะแล้วเมื่อกี้เราวางอันนี้เกะกะไว้
อยากจะให
ให้ชมดูก่อนเลย
้เห็นจริงๆเลย
นี่ที่พี่เบนซ์บอกนะเห็นไหมออกโดยบริษัทประชายนจำกัดนะครับผม
ครับ ครับคือต้องบอกว่าบริษัทประชายนเนี่ยเป็นผู้นำเข้าโฟล์คสวาเกนนะคุณผู้ชม
นี่นะ ครับผม
คู่มือ book service ทุกอย่างของคันนี้มันยังอยู่ผมต้องบอกเลยว่า story รถคันนี้ดีมากอย่างนี้ผมพูดนิดนึงจริงๆแล้วคุณลุงคันนี้นะมีรถโฟล์กอยู่2คัน
ครับ ครับ
อีกคันหนึ่งเป็นป้ายแดงซื้อมามือหนึ่ง58,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมแล้วคันนี้จะเป็นรถของญาติหรือว่าเพื่อนแกนะฮะพอดีเขาจะขายแกก็เลยซื้อไว้แล้วครอบครองมาตั้งแต่ปี26คุณคิดดูดิว่าครอบครองมานานแค่ไหนแกเลยซื้อมาเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่ารถคันนี้ประวัติดี
โอ้โห ครับ ยาวมาก
book service มีคุณดูเอา
อ่ะไม่เชื่อให้
คุณลุงเนี่ยครอบครองมา39 ปี
ใช่
ใช่
บอกเลย
อ่ะไม่เชื่อดูนี่
40 ปีอ่ะ
นี่อ่ะนี่นะที่ว่าเป็น book service เขาใช่ไหม
ครับ
นี่นะนี่รายการ service ของเขานี่นะเข้ามาเนี่ยจนถึงระยะเนี่ย30,000 โล 35,000 กิโลนะ
ครับผมใช่ฮะ
นี่นะ
35,000 กิโลฮะ
นี่นะ book service เขานี่โหยังเก็บไว้ให้อยู่เลยนะ
คือผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่เราได้บอกเมื่อกี้ว่ารถคันนี้ได้มีการเปลี่ยนเครื่องเป็น 1,600 นะฮะคุณผู้ชมแต่เขาเปลี่ยนเครื่องนะยกเครื่องตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 6 ปี 2002 เครื่องเก่านะวิ่งมาแค่ 8,260 กิโลเท่านั้นเครื่อง
เดือน6 ปีอะไรนะ
2022
2022 คือต้องบอกว่าเครื่องเก่าเป็นเครื่อง 1,200 ยกลงแค่ 8,000 โลคือสมัยก่อนอย่างว่านะฮะคือต้องยอมรับจริงๆว่าคนมีเงินเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นคันนี้นะน่าจะผมไม่แน่ใจนะน่าจะเปลี่ยนเครื่องตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่ามีประวัติเขาบอกนะฮะกับประวัติอันนี้ก็คือ
ใช่ ใช่ครับ
service ล่าสุดคือ 35,000 กิโล ซึ่งเป็นน่าจะเป็นเครื่องใหม่แล้ว
เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วใช่
แล้วก็ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ 40,000 กว่าโลผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นไมล์ยืนยันว่าเป็นไมล์จริงหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะเครื่องเปลี่ยน 2022 แล้วปีนี้มันคศอะไรวะ
ใช่
ไม่ใช่น่าจะเป็นพศ
พศ 2522
เออ ใช
2522
นี่ปีผมเกิดนะ
่ 2522 ไม่ใช่ 2022
ใช่ได้มีการเปลี่ยนเครื่อง ได้มีการเปลี่ยนเครื่องนะครับคือต้องบอกว่าบุ๊กทุกอย่างตรงนี้ของเขายังอยู่นะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ตัวเป็นคู่มือ service manual นะนี่เห็นไหมเขายังอุตส่าห์เก็บรักษาไว้นะ
ครับผม ใช่ครับ
และนี่เขาสำเนาอันนี้ไว้ด้วยนี่ นี่ หน้าทะเบียนตอนที่เป็นแบบยุคเก่านะ
กรมตำรวจ
ใช่
ของกรมตำรวจ
นี่นะนี่
นี่แหละคุณลองดูดิ story ของเขาดูดิ
โอ้ยไม่กล้าเปิดแรงเลยเดี๋ยวขาด
คุณดูดิทุกอย่างเขายังเก็บไว้อยู่เลยอ่ะคุณดู
นี่นะ โหเก็บไว้ดีมากนี่หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
โอ้โห คือต้องบอกว่าอีแค่ผมเล่นรถมา20 กว่าปีผมยังไม่เคยเจอเล่มนี้เลย พอเจอคันนี้แล้ว
โหสุดบอกเลยว่าสุด
ขนลุกเลยนะอ่ะมาต่อกันที่ภายในกันบ้างดีกว่านะฮะ
ครับผม
คันนี้นะมีแอร์มาแล้วนะฮะอันนี้ติดแอร์ก็เป็นตู้แขวนธรรมดาปกตินะฮะคุณผู้ชมนะครับผมแดชบอร์ดคอนโซลหน้านะฮะทุกอย่างนะฮะตรงตามยุคตามรุ่นนะฮะวิทยุเป็นเทปนะฮะก็ได้ความคลาสสิกของเขานะปุ่มทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือปุ่มเดิมของเขานะฮะมาจากโรงงานนะของเขามีแค่นี้จริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ไหนๆก็มาทางนี้แล้วพี่ก๊อฟมาทางนี้เลยดีกว่านะ
ครับ
โอเคฮะเดี๋ยวจะให้ดูทางขวาด้วยนะครับคุณผู้ชม พี่ก๊อฟมาทางนี้ดีกว่า เพราะรถเต่ามันคันเล็กเราเอื้อมถึงอยู่แล้วฮะ
ครับ
ให้พี่ก๊อฟดูก่อนนะฮะ
เริ่มแผงประตูกัน
แผงประตู
แผงประตูก่อน ก็นี้นะครับผมแผงประตูนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะขาวสะอาดนะครับผมมือเปิดนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะมีร่องรอยบ้างแต่บอก ใช่มีร่องรอยบ้างนะครับแต่บอกเลยว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะกับรถ54 ปีขนาดนี้นะ
ครับ
แล้วตรงนี้นี่ที่เก็บของนะก็ยังเก็บของได้อยู่นะครับตรงนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ
ครับผม
กระจกข้างนี่ลงนิ่มๆเลยครับผม ขึ้นก็นิ่มๆเช่นกันครับผม แล้วก็กระจกหูช้างเปิดปุ๊บรับลมเย็นๆนี่ก็ใช้งานได้ปกติครับผม
พี่ก๊อฟขอนิดนึงอยากจะให้คุณผู้ชมดูเสาประตูก่อนรถโฟล์กนี่ต้องบอกว่าสำคัญมากคือเสาประตูตรงนี้คุณรู้ไหมผมบอกเลยนะฮะว่าถ้ารถไม่ดีเสาผุเสาขาดนะฮะตัวถังไม่ดีประตูตกนะฮะคันนี้ทั้งซ้ายและขวาผมชี้ให้ดูเลยว่าสวยมากนะฮะไม่ผุนะเสาประตูไม่ขาดตรงนี้สำคัญจริงๆแล้วผมการันตีเลยว่าพื้นนี่ไม่ผุนะฮะสวยงามนะอ่ะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนะคุณผู้ชมที่ผมบอกแล้วว่าเขาได้เปลี่ยนเบาะไปแล้วนะฮะเป็นเบาะรถญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมนะสภาพหนังนะก็ทั่วไปนะปกตินะฮะคุณผู้ชมนะครับไม่ได้สวยแบบกริบมากมายแต่ก็ไม่ได้ขาดไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเขาผ่านการทำมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมอ่ะมาถึงด้านพวงมาลัยพวงมาลัยนี่ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าจะมีอยู่ในรุ่นประหยัดเท่านั้นนะฮะไม่มีกระเช้าแต่นะพวงมาลัยตรงรุ่นนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างครับเกน้ำมันนี่ตรงรุ่นครับผมไมล์ของเขาตรงอย่างที่เราบอกแล้วนะฮะไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
47,999 กิโลแต่ผมไม่การันตีนะเมื่อกี้ผมให้ดูจาก
ครับ
book service นะว่าเขามีมาแบบนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ต่อมา หลายๆคนอาจจะถามอ้าวพี่รู้ได้ไงมันเป็นรุ่นประหยัดคุณดูผ้าหลังคาก่อนนะพี่ก๊อฟดูฝั่งผมก็ได้อ่ะคุณเห็นไหมถ้าไม่ใช่รุ่นประหยัดนะมันจะยังไงผ้าหลังคาคุณจะต้องคุมเสา
ครับ
คุมด้านหลังหมดเลย
ครับ
ผ้าหลังคานะคุมมาหมดเลยนะฮะจะต้องมีผ้าหลังคาลงมาตรงนี้หมดทุกอย่างนะคุณผู้ชมจะไม่เปลือยอย่างนี้แต่ถ้ารุ่นประหยัดของเขาเนี่ยของเขาก็จะหุ้มมาแค่นี้เท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันตรงรุ่นแน่นอนนะฮะอ่ะมาถึงเบาะด้านหลังกันบ้าง
ครับ ครับผม ใช่ เบาะด้านหลังมา
เบาะด้านหลังนะคุณผู้ชมครับผม
ครับ
ก็ถือว่าจริงๆแล้วไปคีนหน่อยผมก็ว่าใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับถ้าไม่ซีเรียสอะไรคุณผู้ชมหุ้มใหม่จริงๆไม่กี่บาทเองนะผมบอกเลยนะฮะเบาะยังอยู่ในสภาพสวยนะฮะอาจจะมีดำๆบ้างนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้น่าเกลียดนะเบาะยังดีทรงเดิมเบาะเดิมของรถโฟล์กนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
พนักพิงเป็นพนักพิงเดิมนะตรงนี้เขาอาจจะแต่งมาเป็นให้มันมีเหมือนหัวหมอนนะฮะ
ครับ หนุนคอหน่อย
ใช่ครับเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแล้วก็นี่เปิดได้เก็บของได้นะฮะคุณผู้ชมมีลำโพงให้นะฮะ
ครับ อ่า ครับ
อันนี้ครบเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็ถือว่าสวยงามอ่ะผมบอกเลย
กับเทียบกับรถอายุขนาดนี้บอกเลยว่าสภาพนี้ถือว่าสวยงามมากครับ
ใช่ฮะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเรา3คนก็นั่งกันอยู่ในเจ้าเต่าตาตั้งคันนี้
ครับ
ครับ
ดูภายในเธอสิ
ครับ
สวยนะ
ผมถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับคุณผู้ชม
ใช่
ใช่
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแอร์เย็น
ใช่
โอ้โหเย็นมาก
มาก
เย็นเลยแอร์
เย็นหนาวเลยอ่ะ
นี่ฟิล์มใสๆแดดร้อนๆนะครับข้างนอกนะครับ
ใช่ นี่
ดูสิ
เราถ่ายกันตอนเที่ยงตรงแดดเปรี้ยงเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
แต่บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากนะครับให้ดูข้างในนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ แผงซาวทุกอย่าง คือต้องบอกว่าจะวิ่งสภาพนี้เลยก็ได้
อืมได้เลย
นะครับได้เลยนะครับอาจจะไปจัดทรงแต่งลงแต่งล้อหรือจะชอบเดิมๆก็วิ่งตามนี้เลย
ใช่ ใช่
ใช้งานได้เลย
ใช่
ในชีวิตประจำวันนะครับ
ใช่ครับ
การันตีนะครับ
แล้วดูรอยอายุขนาดนี้เลขไมล์ยังขึ้นอยู่นะเข็มความเร็วเนี่ยเห็นปะขึ้นอยู่เลยนะ โอ้โหเฟี้ยวอ่ะ
ครบเลย
ใช้ได้เลยใช่
ไหนทิปโทนิกกันดิ
เออ
Cruise control นะ
คุณ control ด้วยคุณ control ด้วย
ไม่มีนะครับไม่มี
อ่ะเดี๋ยวขอกดนิดนึง
ไปเลย ดูสิ เฮ้ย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 โอ
แหมลูก้พี่
ดูสิ ครับ
นี่ นี่
นี่ขึ้นคอสะพานนะครับ ดูสิ
วิ่งดีนะคันนี้
วิ่งดีนะ
ขับดีมากด้วย
ก็1,600อ่ะ
ดีเลย
โอ้ย
ดูดิ
1,600ที่สมบูรณ์เนี่ยนะผมต้องบอกว่าสมบูรณ์นะ
โอ้
วิ่งได้ดีมาก
ขับดีเหลือเชื่อเลยอ่ะ
ไปอีกไปอีก
อ๋อไม่พอเหรอ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงรถเยอะ
เห็นไหมฮะ
คือบอกได้เลยว่าขับผมว่าคันนี้ขับดีไม่แพ้รถใหม่ๆเลยนะ
ได้
ดีมาก
แล้วสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นรถเต่าอย่างผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรผมแบบไม่ได้เล่นรถเต่าลึกเท่าพี่เบนซ์ผมโดดขึ้นมาขับคันนี้บอกเลยขับสบายเลยเนี่ยคือขับง่ายมาก
คือง่ายๆอ่ะผมบอกเลยว่าซื้อคันนี้ไม่เจ็บแน่นอน
ใช่
ไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับโอ้โห
ใช่
ดีกว่าไปดูรถไม่เป็นแล้วไปซื้อเน่าๆมาเหมือนผมคันแรกเนี่ย ผมดูรถไม่เป็นนะซื้อเน่าๆมาไปซื้อจากเชียงใหม่เละเทะนะครับแทบจะต้องทิ้งทั้งคัน
แล้วคืออยากจะบอกว่ากว่าพี่เบนซ์จะหาคันนี้มาให้ได้นะพี่เบนซ์คือแบบ ผมว่าพี่เบนซ์บอก10ผมว่าเกิน10มี20กว่าคันอ่ะไปยันแบบต่างจังหวัดแบบโอ้ยเสียค่ารถไปดูกันนี่คือแบบนานมากเลยนะกว่าจะคัดสักคันสวยๆให้เข้ามาได้เนี่ย
ใช่
บอกเลยว่าใช้เวลานานมาก
โอ้โหเป็นไง
สักทีนี่โล่งๆแล้ว
นี่เต่านะครับเนี่ยเต่านะครับ
เต่าซิ่งนะ
โอ้โหเป็นไงเรา ช่วงลงช่วงล่างเกียร์เกอร์
นี่ด้วยนี่ นะนี่สำเนินนะ ก็คือบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ย อัตราเร่งคือบอกเลยว่าดีมากเลยนะขับมันแบบเหลือเชื่อเลยพละกำลังเนี่ยผมว่า ให้เกิน 90% ของพละกำลังเครื่องยนต์แน่นอนคือแบบแทบจะสมแบบร้อยสมบูรณ์ได้เกือบ 100% ได้เลยดีกว่าส่วนเกียร์เนี่ยเมื่อกี้ผมเข้าก็คือสอนนิ่มๆทุกเกียร์เลยครับก็คือเนี้ยไม่มีคึกคักกันเนี่ยเข้านิ่มๆนะเนี่ยแค่เนี้ยเข้านิ่มๆเลยก็คือเกียร์ก็สมบูรณ์แน่นอนส่วนช่วงล่างเมื่อกี้ก็ขึ้นตั้งหลายเนินเห็นไหมไม่มีเลื้อยเลย สมบูรณ์แน่นอนแล้วก็ไม่มีกุกกักอย่างเงี้ยปล่อยมือวิ่งไม่มีดึงแบบดึงเหวอไม่มีสมบูรณ์แน่นอนครับผม
อยากได้รถดีๆรีบติดต่อมาคันที่แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูคันสีเทา ลงปุ๊บปิดการขายทันที
ใช่
คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกรอบนึงนะครับกับเจ้าเต่าตาตั้งปี 68 คันนี้ รถเพียงแค่ 3 มือ
ครับ
ได้ประวัติออกจากประชายนและก็ยังมีเขาเรียกว่า
ครับ
book service ต่างๆซึ่งผมบอกเลยว่าหายากมาก
ใช่ครบ อ่า
ถ้าเป็นรถ rare item แบบนี้ Mega Moto จัดให้ทั้งสภาพและประวัติ
ครับ
นะครับรถคันนี้การันตีไม่ผุถ้าเป็นสไตล์ผมอีกนิดนึงนะ
อ่า อ่า
ผมก็จะเปลี่ยนเบาะ
อ่า
นะครับ
ครับผม
สีเสือยังไม่ต้องเก็บ
ครับ
ขับอย่างนี้ไปก่อน
แต่ถ้าไม่ผมว่าถ้าสไตล์พี่ก๊อฟคงเตี้ยติดดินนะ
ใช่ ก็เตี้ยอยู่แล้วของผมนี่เตี้ยใส่หางหนู
<laughs> คงเตี้ยติดพื้นแน่นอน
ขับไม่ได้ นะครับ ก็จัดไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเสนอราคาให้พี่เบนซ์เสนอเลยขายเขาเลย
ครับผม คันนี้นะขออนุญาตส่งต่อในราคา 359,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าแพงก็ผ่านเลยอยากจะให้คือผมอยากจะแนะนำว่าคุณลองไปดูหลายๆคันก่อน
ใช่
นะฮะแล้วเขามี story แบบนี้หรือเปล่าแล้วตัวถังของคุณได้แบบนี้หรือเปล่าคือผมหากันมาเยอะแล้วไอ้รถ
ใช่
300,000 กว่าบาทนะผมไปดูมาเป็น10
ใช่
คันแล้วยันต่างจังหวัดไม่เคยได้กลับมาเลย
359,000 บาทถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วปีหน้าอยากปล่อย รถให้อยู่ในสภาพนี้
ครับ
ไม่ด้อยกว่านี้หรือสวยกว่านี้ถ้าขาดทุนเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลย
ครับ ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ